สวัสดีครับ ก็ เรามาชาร์จรถที่สถานีชาร์จที่ลำตะคองนะครับ ก็คือเราวิ่งเส้นมิตรภาพ พอวิ่งมา ถึงจุดที่สามารถเข้ามาดู เขื่อน ระบบผลิตกระแสไฟฟ้าแบบสูบกลับได้นะฮะมันจะมีร้านอาหารอยู่ ชื่อว่าร้านครัวตาตีบนะครับ ก็คือร้านตรงนั้น เดี๋ยวผมชี้ให้ดูนะครับ ตรงนั้นนะครับ ครัวตาตีบ เราก็มากินอาหารเย็นที่นี่ ร้านปิดประมาณ2 ทุ่มนะครับ1 ทุ่มหรือ2 ทุ่มประมาณนี้ เราก็มา ในระหว่างที่กินอาหารเราก็มาชาร์จรถที่นี่ครับ หอยเล็กซา โอเคครับ บรรยากาศดีครับ เหมาะแก่การ ชาร์จรถเป็นอย่างมาก ไฟแรงครับ มีกังหันลมอยู่ข้างบน ก็แนะนำเลยนะครับ แนะนำเลยครับ